เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับ ทุกคนกิจกรรมใหม่กำลังจะมาครับผมฉลองนะครับผมครบรอบ 9 ปีภาคที่ 7 นะครับผมกิจกรรมทีม battle นะครับผมพิชิตรางวัลร่วมกันกับทีมโฮแสดงว่าต้องเป็นภาคคู่แน่ๆเพื่อนๆโอ้อันนี้คือน่าสนใจนะเรียกได้ว่า อยากรู้เหมือนกันว่าเป็น challenge ยังไงบ้างนะครับผมกิจกรรมนะครับผมจะเข้าในวันที่ 22 นะครับผมตอน 9 โมงแล้วก็สิ้นสุดในวันที่ 11 เดือน 6 นะครับผมตอน 4 ทุ่มนะครับถือว่านานอยู่เหมือนกันนะครับผมก็เดือนเกือบเดือนนะครับใช้ได้อยู่นะครับรายละเอียดของกิจกรรมนะครับผมก็คือกิจกรรมนี้จะจัดขึ้นนะครับผมในรอบมันจะเป็นรอบสัปดาห์นะครับผมจะแบ่งเป็นทั้งหมดนะครับผม3 สัปดาห์ด้วยกันกิจกรรมนี้จะอยู่ทั้งหมด 3 สัปดาห์ซึ่งสัปดาห์แต่ละสัปดาห์อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า detail เป็นยังไงบ้างนะครับผมสัปดาห์ที่ 1 ครับผมมันจะเข้ามาในวันที่ 22 นะครับเดือน 5 ตอน 9 โมงสิ้นสุดในวันที่ 28 เดือน 5 ตอน 4 ตอน 3 ทุ่มนะครับแล้วก็สัปดาห์ที่ 2 ครับในวันที่ 28 เดือน 5 ตอน 4 ทุ่มนะครับโอ้อันนี้คือกิจกรรมเข้ามาต่อเลยนะแล้วก็จะสิ้นสุดนะครับผมในวันที่ 4 เดือน 6 ตอน 3 ทุ่มนะครับผม แล้วก็กิจกรรมที่ 3 ครับจะเข้าวันที่ 4 ตอน 4 ทุ่มนะครับผมแล้วก็จะสิ้นสุดในวันที่ 11 เดือน 6 ตอน 3 ทุ่มนั่นเองครับโอ้ถือว่ากิจกรรมต่อเนื่องนะเพื่อนๆทีนี้เรามาดูกันก่อนว่าของรางวัลคือยังไงบ้างนะครับผม กิจกรรมนะครับผมที่1นะครับผมเลือกทีมคุณในสัปดาห์นี้นะครับผม ฮะ ทีมแบบ battle นะครับทีม battle จะจับขึ้นเพื่อขึ้นรอบรายสัปดาห์นะครับรวมทั้งหมด 3 สัปดาห์นะครับผมคุณต้องกดปุ่มเข้าร่วมทุกสัปดาห์เพื่อให้ระบบจัดคุณเข้าทีมใดทีมหนึ่งประจำสัปดาห์นั้นนะครับผมโอ้ระหว่างทีมวาคิรีทีมจักรพรรดิท้องทะเลแล้วก็ทีม ราชินีทะเลทรายโอ้อันนี้น่าสนใจว่ะอยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นในรูปแบบไหนยังไงบ้างนะผม การเข้าร่วมทีม battle นะครับผมแค่ขอแค่เข้าร่วมเอาพูดง่ายคุณจะได้รับในเรื่องของสกอร์ไฟสกอร์ธาตุน้ำแล้วก็สกอร์ธาตุลมอ่ะเป็นรางวัลสนับสนุนไปเลยก็คือขอแค่กดเข้าปั๊บเนี่ยเราได้สกอร์เลยเพื่อนๆถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับผม อันนี้น่าสนใจนะครับผมแล้วก็คุณจะต้องกดปุ่มเข้าร่วมนะทุกสัปดาห์ระหว่างวันจันทร์ตอน 9 โมงนะครับตอน 9 โมงนะในสัปดาห์ที่ 1 วันอาทิตย์ตอน 4 ทุ่มนะครับผมในสัปดาห์ที่ 2 แล้วก็สัปดาห์ที่ 3 นะครับผมโอ้ก็ถือว่ามีเวลาให้กดเข้าร่วมด้วยนะครับก็ใครที่manage เวลายังไงก็สามารถจัดเวลาแล้วก็กดเข้าร่วมได้นั่นเองครับผมก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีเหมือนกันนะผมว่ามันโอเคนะครับผมแค่เข้าร่วมก็ได้สกอร์แล้วเพื่อนๆถือว่าง่ายมากนะผมถือว่าตอบโจทย์นะครับ แล้วก็กิจกรรมที่ 2 ครับผมภารกิจประจำสัปดาห์นะผมช่วยการสะสมเหรียญกิล9เหรียญนะครับ กับเหล่า summoner ที่สังกัดในทีมเดียวกันโอ้ อันนี้คือยังไงเป็นทีมเดียวกันแล้วเราเก็บเหรียญอย่างนี้เลยอุ้ยน่าสนใจมากครับผมรวมพลของ ผลรวมของเหรียญ9เหรียญสะสมในรายสัปดาห์จะเป็นตัวการกำหนดนะครับผมก็คือยิ่งได้เหรียญเยอะก็ยิ่งได้ของดีแน่ๆนะครับผม ถือว่าตอบโจทย์นะครับผมฮะคุณจะได้รับรางวัล อันดับทีมประจำสัปดาห์นะครับผมฮะตามอันดับที่คุณได้ทำนะครับผมในสัปดาห์นั้นๆนะครับผมเพียงสะสมเหรียญ9ปีให้ครบ600เหรียญคุณก็สามารถรับของรางวัลได้900เหรียญ600เหรียญถือว่าเยอะอยู่นะเพื่อนๆก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับผม ก็คือมันจะแบ่งเป็นแบบนี้ครับส่วนร่วมของทีมนะครับผมได้ scroll นะครับผม scroll ไอตัว scroll 9ปีเนี่ย2อันนะครับผมแล้วก็ รางวัลทีมอันดับ1โอ้ได้ scroll 9ปี5อันจี้300แล้วก็ ตัวของเงินเนี่ย 300,000 บาทนะครับผมอันดับที่2 4 scroll 9ปีเนี่ย4อันแล้วก็จี้200นะครับผมรวมกับตัวของ mana เนี่ย 200,000 กิจกรรมที่3รางวัลที่ของกิลที่ทีมที่3เนี่ยได้ scroll 9ปี3อันแล้วก็ตัวของ Energy อ่ะ100อันแล้วก็ตัวของตัว mana เนี่ย 100,000 ถือว่าไม่ได้แย่ถือว่าไม่ได้แย่ใช้ได้เลยครับเพื่อนๆแล้วก็กิจกรรมที่3ครับ กิจกรรมที่3ครับผมก็คือ ภารกิจรายบุคคลนะครับผมประจำสัปดาห์นี้จะเป็นพวกเช็คอินนะครับผมแล้วก็ภารกิจสะสมเหรียญ9ปีก็ถือไม่ได้แย่ก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่ครับผม รางวัลเคลียร์ภารกิจรายบุคคลนะครับผมอันนี้ก็เช็คอิน1วันนะครับผมแล้วก็สะสมเหรียญ9ปีเนี่ย200เหรียญน่ะคุณจะได้ตัวของ mana นะครับผม 200,000 mana นะครับผมแล้วก็จะได้เหรียญตัวของเหรียญโบราณเนี่ย20เหรียญนะครับผมเช็คอิน3วันครับคุณจะได้ในเรื่องของ scroll นะครับผม scroll ส้มอ่ะ2ม้วนแล้วก็คริสตัลอีก50คริสตัลนั่นเองครับผมแต่ว่าเงื่อนไขคือคุณต้องมีครบ400เหรียญด้วยนะแล้วก็เช็คอิน วันที่5นะครับผมคุณจะต้องทำตัวของ scroll ไม่ใช่ scroll สี่เหรียญ9ปีเนี่ย600เหรียญนะครับผมถือว่าเยอะนะได้ดิวมอน1ตัวด้วยตอบโจทย์นะเพื่อนๆไม่แย่ไม่แย่ อ่ะฮะ รางวัลเคลียร์ภารกิจรายบุคคลนะครับผมสัปดาห์ที่2นะผมมันมีทั้งหมด3สัปดาห์เนาะก็เช็คอินวันแรกนะผมก็จะได้ตัวของ mana เนี่ย 200,000 mana นะครับผมแล้วก็เหรียญโบราณนะครับผมเหรียญอีฟีดเนี่ย20เหรียญนะครับเช็คอินวันที่3ครับคุณจะได้ในเรื่องของ scroll ส้มอ่ะ2ม้วนนะครับผมแล้วก็คริสตัลอีก50คริสตัลนะครับผมเช็คอินวันที่5ครับผมคุณจะได้ในเรื่องของ scroll นะครับผม scroll 9ปีเนี่ย10ม้วนนะผมถือว่าตอบโจทย์นะไม่แย่ไม่แย่นะครับผมต่อมาครับผมรายละเอียดนะครับผมก็คือของตัวสัปดาห์ที่3นะครับผมเช็คอินวันแรกเนี่ยคุณจะได้เหมือนกันเลยเพื่อนๆเหมือนกันเลยก็คือ mana 200,000 แล้วก็เหรียญโบราณ20เหรียญนะครับผมวันที่3ก็จะได้ตัวของ scroll ส้ม2อันแล้วก็คริสตัลอีก50อันนะครับผมแล้วก็เช็คอินนะครับผมตัวของ5วันคุณจะได้ในเรื่องของ scroll 9ปีในตำนานนะครับ1ม้วนนี่ถือว่าใช้ได้นะแล้วก็กิจกรรมที่4ครับผม กิจกรรมที่4ครับผมร้านค้ารูนประจำสัปดาห์ฉลองครบรอบ9ปีโอ้อันนี้สนใจก็จะเป็นร้านค้ารูนไหมมาขายเนาะ นำเหรียญ9ปีที่คุณได้มาแลกรูน6ดาวในตำนานนะครับผมทุกสัปดาห์โอ้อันนี้น่าสนใจมากครับผมจำนวนการซื้อจะถูกรีเซ็ตใหม่ทุกวันอาทิตย์นะครับตอน4ทุ่มนะครับผมแล้วคุณสามารถแลกไอเทมซื้อได้อีกครั้งก็คือเหมือนประมาณว่ารีเซ็ตร้านแล้วคุณสามารถซื้อได้เรื่อยๆนั่นเองครับผม รุ่น 6 ดาว 1 ชิ้นครับผมใช้ 300 เหรียญต่อการซื้อ 1 ครั้ง สัปดาห์หนึ่งซื้อได้สูงสุดถึง 2 ครั้งนั่นเองครับผมโอ้ก็ไม่แย่นะ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีพอตัวเลยนะครับผมใช้ได้ใช้ได้แล้วผมก็สำหรับกิจกรรมนะครับผมกิจกรรมตัวของทีม Battle นะครับผมพิชิตรางวัลกับทีมเนี่ยผมว่าก็โอเค ไม่แย่มีตัวเดวิมอนมีเพชรแล้วก็มีตัวของสกอร์ 9 ปีด้วยก็ถือว่าแจกบึ้มพอตัวนะ